สิบข้อคิด เลิกผูกใจก็ไม่ผูกทุกข์ ลองทำดู หนึ่ง ยอมรับความชั่วร้ายของตนตามจริง หาทางแก้ไขให้ทุเลาเบาบาง สอง เวลาที่โกรธเกินไปดีใจเกินไป ไม่ควรคิด ไม่ควรพูด ไม่ควรทำอะไร สาม สร้างช่องว่างระหว่างตัวเรากับสถานการณ์ อย่าทำตามความเคยชิน อย่าได้โต้ตอบตามความเคยชิน สี่ มีเวลาอยู่กับความเงียบและตนเองทุกวัน วางความคิดวุ่นวาย แล้วนั่งนิ่งๆ เพื่อสื่อสารกับตนเอง ห้า ทำอะไรทีละอย่าง มีสมาธิตั้งมั่นกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า หก ฝึกอยู่กับปัจจุบันขณะ ตัวทำอะไรให้ใจคิดถึงเรื่องนั้น กายใจต้องอยู่รวมกันเสมอ เจ็ด อย่าเอาแต่ดีกับคนไกลตัว แล้วทะเลาะกับคนในครอบครัว ให้ใช้คนในครอบครัวเป็นเครื่องมือ ฝึกฝนจิตใจตนเอง ฝึกเมตตากรุณาเข้าใจ และให้อภัยคนใกล้ชิด แปด ถ้าหงุดหงิด เหงา เศร้าโกรธ มีสติรู้สึกตัวให้เร็ว อย่าแช่ตนเองไว้ ในความรู้สึกเหล่านั้นนาน สลัดความคิดอกุศลทิ้งไป แล้ววางใจไว้ในความคิดเชิงบวกเสมอ เก้า เมตตา แบ่งปัน ทำประโยชน์เพื่อผู้อื่น ทำจิตใจให้สงบเบิกบาน สิ่งเหล่านี้คือการสะสมอริยทรัพย์ สิบ ฝึกตนให้เป็นอิสระจากสิ่งทั้งปวง อย่าเอาใจไปยึดมั่น งมงาย ผูกพันกับใคร หรือสิ่งใดเกินขอบเขต ให้มีสติ ระลึกรู้ไว้เสมอ ว่าความเปลี่ยนแปลงเกิดดับ เป็นเรื่องธรรมชาติ เป็นเรื่องธรรมดา ซึ่งเกิดขึ้นกับทุกผู้ทุกนาม จากเพจเฟซบุ๊ก พศิน อินทรวงค์